เมื่ออยู่ดีๆวันหนึ่งวัยรุ่นเสเพชอบเที่ยวชอบปาร์ตี้ถูกหมอดูเลือกมาเป็นผู้นำประเทศที่เต็มไปด้วยการเมืองสกปรกและการทุจริต สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องโนตะก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วรุณหนุ่มนักออกแบบวิดีโอเกมกำลังสนุกสนานกับปาร์ตี้งานวันเกิดของเขาเองซึ่งเขาก็ได้กระดกเหล้าไปหลายช็อตหลังจากที่งานปาร์ตี้จบวรุณและเพื่อนก็ได้ขับรถกลับบ้านทันใดนั้นก็มีตำรวจขับรถตามมาหลายคันและถ้าหากถูกจับเป่าแอลกอฮอล์ก็คงซวยกันทั้งคันแน่ๆทำให้สาวๆกลัวและเป็นกังวลมากแต่เพื่อนของวรุณกลับยังชิวๆอยู่เพราะเขาเชื่อมั่นว่าถ้าตำรวจรู้ว่าพ่อของวรุณเป็นใครตำรวจจะปล่อยตัวไปแน่นอนซึ่งเพื่อนของวรุณก็ได้บอกให้จอดรถจากนั้นเขาก็ลงไปคุยกับตำรวจเองเพราะเขารู้ดีว่าวรุณไม่ชอบอ้างชื่อพ่อหลังจากนั้นตำรวจนายหนึ่งก็ได้ต่อสายให้วรุณคุยกับอธิบดีกรมตำรวจพอพวกเขาได้คุยกันก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วตำรวจแห่กันตามมาเพื่อรับวรุณไปเตรียมตัวสำหรับการเข้าพิธีสาบานตนขึ้นเป็นมุขมนตรีแทนพ่อของเขาที่กำลังจะลาออกทางด้านวรุณก็ยอมไปกับตำรวจโดยที่ยังงงอยู่กับเรื่องนี้พอกลับไปถึงที่บ้านก็พบว่ามีนักข่าวรออยู่จำนวนมากวรุณได้บ่นกับน้องสาวว่าเขาพยายามหนีจากเรื่องพวกนี้แล้วแต่ก็หนีไม่พ้นซึ่งเขาก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ผู้ว่ารัฐคือใครจากนั้นไม่นานมุขมนตรีวสุเทพก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในตอนนี้เขากำลังถูกกลุ่มต่อต้านดำเนินคดีทุจริตในโครงการรัฐต่างๆและในระหว่างพิจารณาคดีวสุเทพจึงต้องการที่จะลาออกชั่วคราวเพื่อความโปร่งใสและเป็นธรรมว่าตำแหน่งมุขมนตรีของเขาจะไม่มีผลต่อการตัดสินคดีจากนั้นก็มีนักข่าวคนหนึ่งถามขึ้นมาว่าแล้วทำไมเลือกลูกชายขึ้นมาเป็นแทนในทั้งๆที่เขาไม่มีประสบการณ์อะไรเลยทางด้านวสุเทพจึงตอบโกหกไปว่าจริงๆแล้ววรุณทำงานเพื่อบ้านเมืองมาโดยตลอดแถมยังพูดอวดวรุณแบบมั่วๆไปหลายอย่างทางด้านวรุณก็มองพ่อที่สามารถพูดแถไปได้อย่างลื่นไหลทำเรื่องโกหกให้เป็นเรื่องน่าเชื่อถือได้ราวกับเวทมนต์หลังจากนั้นข่าวเกี่ยวกับวรุณก็ออกทีวีทุกช่องส่วนตัววรุณเองก็กำลังวุ่นอยู่กับการทำตัวให้เหมือนนักการเมืองซึ่งก็ได้ลุงใบซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในพรรครัฐบาลมาช่วยดูแลในระหว่างนั้นวรุณก็ได้ถามใบไปว่าทำไมต้องเป็นเขาที่ต้องมารับตำแหน่งนี้ทางพรรคไม่หารือกันหรอใบจึงบอกว่าพรรคพยายามแล้วแต่วสุเทพก็ยังยืนยันว่าจะให้วรุณรับตำแหน่งนี้ตามคำแนะนำของนักบวชทางด้านวรุณเมื่อได้รู้แบบนั้นที่พ่อยอมให้นักบวชเพียงคนเดียวมาชี้ชะตากรรมของประเทศซึ่งนักบวชก็ได้เตือนไว้ว่าวสุเทพกำลังจะเจอปัญหาใหญ่ทางหลีกเลี่ยงก็คือต้องลงจากตำแหน่งชั่วคราวแล้วก็ต้องให้คนที่เป็นสายเลือดมาเป็นแทนทำให้หวยมาออกที่วรุณนั่นเองหลังจากนั้นวสุเทพก็เข้ามาสั่งสอนลูกชายว่าต้องทำตัวยังไงซึ่งเขาก็ถูกสั่งไม่ให้ออกไปเที่ยวกับสาวๆให้อยู่แต่บ้านรอเซ็นเอกสารก็พอ ระหว่างเดินทางไปสาบานตน ใบก็สอนเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการเมืองให้วรุณ ทั้งเรื่องที่ต้องสร้างภาพ และต้องมีกลยุทธ์ทางการเมือง พอไปถึงบ้านผู้ว่าการรัฐ วรุณก็ได้เข้าพิธีสาบานตน หลังจากนั้นผู้ว่าก็เข้ามาแนะนำว่าตำแหน่งนี้คนอื่นทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้มัน ถึงขั้นยอมฆ่าคนเลยก็มี แต่นายกลับได้ตำแหน่งนี้มาแบบง่ายๆ ดังนั้นนายต้องทำหน้าที่และใช้มันให้เกิดประโยชน์มากที่สุดหลังจากนั้นวรุณก็ทำตามที่พ่อสั่ง คือเอาแต่เล่นวิดีโอเกม ดื่มเบียร์อยู่บ้านทั้งวัน เอกสารต่างๆก็เซ็นๆไป โดยที่ไม่อ่านเลยแม้แต่น้อย หลายวันผ่านไป วรุณเริ่มเบื่อกับการอยู่แต่ในบ้าน เลยพยายามหาอย่างอื่นทำ แต่มันก็ยังไม่หายเบื่อตัดฉากไปที่กลา เธอเป็นลูกสาวหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน ซึ่งในตอนนี้เธอก็กำลังหัวเสียที่มุขมนตรีไม่ยอมออกมาเจอสื่อเลยแม้แต่ครั้งเดียว และจริงๆแล้วกลากับวรุณก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนกัน ทำให้เธอรู้ดีว่าจริงๆแล้ววรุณเป็นคนไม่เอาไหน และเธอก็ไม่อยากให้คนอย่างเขาได้มาบริหารบ้านเมือง เธอจึงคอยพูดโจมตีวรุณ ซึ่งมันก็มีจุดให้เธอพูดได้เยอะมากๆ ทั้งเรื่องเที่ยว เรื่องผู้หญิง เรื่องการศึกษา และเรื่องไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองเลยแต่วรุณเขากลับไม่เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรเลย กับการที่ถูกโจมตี เพราะตัวเขาเองก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนแบบนั้นจริงๆ วันหนึ่งท่านผู้ว่าโทรมาหาวรุณเพื่อที่จะแจ้งเรื่องสำคัญ โดยในตอนนี้คดีของวสุเทพไม่เป็นไปตามที่คาด เพราะเขาถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดจริง ซึ่งเขาก็ต้องไปจำคุกจนกว่าจะมีการอุทธรณ์ ซึ่งท่านผู้ว่าก็รีบโทรมาเตือนให้วรุณรีบออกคำสั่งรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ก่อนที่ประชาชนจะรู้ผลการตัดสิน ซึ่งมันก็จะมีกลุ่มคนที่ไม่พอใจออกมาประท้วงอย่างแน่นอน ก่อนจะวางสาย ท่านผู้ว่าก็บอกไว้ว่า ต่อจากนี้การตัดสินใจของคุณจะส่งผลต่อชีวิตประชาชนจำนวนมาก ทางด้านวรุณที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะผู้ว่าก็แนะนำให้ตำรวจออกไปจับผู้ที่ก่อจลาจล ส่วนพรรคก็บอกให้รอก่อน ซึ่งใบก็เสนอตัวไปคุยเรื่องการอุทธรณ์ให้เร็วที่สุด วรุณจึงตัดสินใจที่จะรอ ในระหว่างนั้นเขาก็โทรไปขอความช่วยเหลือจากมาเฮน ซึ่งทั้งคู่ก็นัดกันไปคุยที่สำนักงานเลขาธิการ โดยวรุณจะหลบนักข่าวออกจากบ้านด้วยการปีนกำแพงบ้าน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เขาทำมันอยู่บ่อยๆ ในระหว่างนั้น กลุ่มคนที่สนับสนุนรัฐบาลก็ออกมาประท้วงกันอย่างหนัก เนื่องจากพวกเขาไม่พอใจที่วสุเทพโดนจับ ซึ่งกลุ่มผู้ประท้วงก็ได้ทำลายข้าวของ พังร้าน และเผารถเมล์แต่แล้วเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้น เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าในรถยังมีเด็กสาวที่ซ่อนตัวอยู่บนรถทำให้เด็กถูกเผาเสียชีวิต เมื่อวรุณรู้เรื่อง เขาก็รีบไปที่เกิดเหตุทันที พอไปถึงเขาก็ได้เห็นผู้เป็นแม่ร้องไห้อยู่ข้างๆศพลูกสาว เมื่อเธอเห็นวรุณก็เข้าไปด่าทอทำให้วรุณเสียใจ และรู้สึกผิดกับการตัดสินใจของเขาเป็นอย่างมาก และในเวลาต่อมาวรุณก็ได้รู้ว่าจริงๆ แล้ว กลุ่มผู้ประท้วงเป็นคนของพรรครัฐบาล หลังจากนั้นไม่นาน ใบก็โทรมาบอกว่ามันเป็นแผนของวสุเทพที่ต้องการทำให้เกิดความวุ่นวาย เพื่อกดดันให้ศาลรับการอุทธรณ์ดังนั้นวรุณไม่ต้องออกคำสั่งจัดการผู้ประท้วง แต่ในตอนนี้วรุณไม่สนใจเกมการเมืองแล้ว สิ่งที่เขาสนมีเพียงแค่ชีวิตและความปลอดภัยของประชาชน เขาได้สั่งให้ตำรวจจับคนผิดมาให้ได้ จากนั้นก็ไปปรึกษากับมาเฮนว่าจะแถลงข่าว ซึ่งมาเฮนก็เห็นด้วย โดยสิ่งที่เขาจะแถลงก็คือ ขอให้ประชาชนเคารพการตัดสินใจของศาล จากนั้นก็ประณามการกระทำที่โหดร้ายของคนที่ออกมาประท้วง พร้อมทั้งบอกว่าจะใช้มาตรการเข้มงวด หากยังมีคนออกมาใช้ความรุนแรง จากนั้นก็ขอความร่วมมือจากประชาชน ให้ประท้วงด้วยการอยู่บ้านเฉยๆ ท่าทีที่จริงใจและจริงจังของวรุณก็ทำให้มีประชาชนชื่นชมและเห็นด้วยเป็นจำนวนมาก เพราะวรุณทำให้เหตุการณ์จลาจลยุติลงอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครกล้าฝ่าฝืน แต่ก็ยังมีคนที่ไม่เห็นด้วย เพราะการให้ประชาชนอยู่แต่บ้าน มันก็กระทบกับการค้าขายและเศรษฐกิจ ซึ่งพวกเขาก็ได้ตั้งฉายาให้วรุณว่า มุขมนตรีจอมโวยวาย หลังจากเรื่องทุกอย่างคลี่คลาย เพื่อนของวรุณก็มาชวนเขาไปปาร์ตี้ ในตอนแรกวรุณก็ได้ปฏิเสธไป แต่เพื่อนก็ตื้อจนเขาใจอ่อน ซึ่งปาร์ตี้ในครั้งนี้ เพื่อนของวรุณก็ได้พาสาวๆมาร่วมสนุกด้วย แต่ก็มีสาวคนหนึ่งถูกกะลาจ้างมาวางยาให้วรุณเมา เพื่อที่จะได้ถ่ายคลิปให้วรุณดูเสียหายมากที่สุด ซึ่งเธอก็วางแผนที่จะอัปโหลดลงอินเทอร์เน็ต ให้ประชาชนได้เห็นว่ามุขมนตรีที่พวกเขาชื่นชมเป็นคนยังไง แต่สุดท้าย เธอก็ยังไม่สามารถลงคลิปได้ เพราะถ้าลงคลิปไปตอนนี้ก็คงไม่มีใครสนใจ เนื่องจากทุกคนกำลังสนใจข่าวของวสุเทพที่กำลังจะถูกปล่อยตัวทำให้คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่เขาจะได้อยู่ในคุก ในคืนนั้นเขาก็นอนไม่หลับ เอาแต่คิดถึงคำทำนายของหมอดู เพราะเขาก็ทำตามที่หมอดูแนะนำแล้ว แต่ก็ยังเจอปัญหาใหญ่เข้ามาอยู่ตลอด แต่เขาก็ไม่ได้สงสัยว่าหมอดูไม่แม่น เขากลับสงสัยว่าวรุณไม่ใช่สายเลือดของเขาตัดฉากไปในอดีต ในตอนนั้นวสุเทพยังไม่ได้เป็นนักการเมือง ซึ่งเขาก็เป็นดาราดังที่มีสาวๆมาลุมล้อม ใช้ชีวิตเสเพล เมากลับบ้านเกือบทุกวัน โดยไม่สนลูกเมียเลยแม้แต่น้อย ซึ่งเมียของเขาก็สุดจะทนกับพฤติกรรมของวสุเทพทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ วสุเทพก็พูดทำร้ายจิตใจเธอไม่ยอมหยุด เธอจึงพูดขึ้นมาว่า พ่อของเด็กคนนี้อาจเป็นใครก็ได้ มีอะไรมายืนยันว่าเป็นลูกของคุณ ทางด้านวสุเทพก็โมโหมาก เลยลงไม้ลงมือกับเธอ จากนั้นไม่นาน ในระหว่างที่วสุเทพกำลังมีความสุขกับกิ๊ก เขาก็ได้รับโทรศัพท์จากตำรวจว่าภรรยาของคุณตายแล้ว ซึ่งเธอก็ได้ฆ่าตัวตายด้วยการกินยานอนหลับเกินขนาด วันต่อมาวสุเทพได้รับการปล่อยตัวและได้เดินทางกลับในทันที ระหว่างทางเขาก็ได้ดุด่าใบที่ไม่สามารถควบคุมวรุณได้ อีกทั้งยังปล่อยให้มาเฮนเข้ามาสร้างปัญหาให้พรรค จากนั้นในระหว่างที่ขบวนรถของวสุเทพจอดซื้อบุหรี่ก็ได้มีคนร้ายบังคับโดรนมาข้างๆรถที่วสุเทพอยู่ จากนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นรุนแรง เป็นเหตุทำให้วสุเทพได้รับบาดเจ็บสาหัส อาการโคม่า เมื่อวรุณรู้เรื่องก็รีบเดินทางไปหาพ่อทันที ทางด้านพรรคฝ่ายค้าน ถึงแม้จะเป็นศัตรูทางการเมือง แต่เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น พวกเขาก็เห็นใจและเป็นกำลังใจให้ ซึ่งกะลาก็ได้บอกกับวรุณว่า ถึงยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน โทรหาฉันได้หากต้องการให้ช่วย หลังจากนั้นมาเฮนและสวาตีลูกสาวของเขาก็ได้มาเยี่ยม และคอยให้ความช่วยเหลือกับวรุณในยามวิกฤต เพราะในตอนนี้ไม่รู้เลยว่าวสุเทพจะฟื้นเมื่อไหร่ ซึ่งมันก็หมายความว่าวรุณจะต้องเป็นมุขมนตรีต่อไปเรื่อยๆทำให้วรุณกดดันเป็นอย่างมากว่าจะทำหน้าที่นี้ได้ไม่ดีพอทางด้านมาเฮนจึงได้เล่าเรื่องให้ฟังว่ามีเพื่อนคนนึงต้องทำงานบนเรือกลางทะเลแต่เขากลับว่ายน้ำไม่เป็นพอถามว่าทำไมเขาก็ตอบว่าต่อให้เราว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็นก็ตายอยู่ดีถ้าเรือล่มกลางทะเลแต่คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเรือจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดดังนั้นเขาจะไม่ยอมแพ้และจะทำทุกอย่างเพื่อให้เรือไม่ล่มซึ่งคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็เหมือนวรุณในตอนนี้หลังจากนั้นไม่นานหน่วยข่าวกรองก็มารายงานผลสืบสวนโดยเขาสันนิษฐานเหตุจูงใจการพยายามฆาตกรรมวสุเทพไว้คือเรื่องทรัพย์สินของวสุเทพที่มีจำนวนมากถึงแสนล้านรูปีทางด้านวรุณเมื่อได้รู้ว่าพ่อมีเงินมากขนาดนั้นเขาก็สงสัยแหล่งที่มาและจุดประสงค์ของการใช้เงินพวกนั้นทำให้ตัดสินใจที่จะเล่นการเมืองต่อแต่ในรอบนี้เขาจะเอาจริงโดยคำสั่งแรกของวรุณก็คือสั่งให้ตำรวจควบคุมกลุ่มคนที่ไม่พอใจเหตุระเบิดไม่ให้ออกมาก่อจลาจลได้เหมือนครั้งก่อนโดยไม่สนว่าคนที่อยู่เบื้องหลังจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายไหนหลังจากนั้นวรุณก็ติดต่อเพื่อนของเขาที่ชื่อวองให้ช่วยตรวจสอบบัญชีและเส้นทางการเงินทั้งหมดของวสุเทพหลังจากนั้นไม่นานรัฐทมิฬนาดูก็ถูกพายุฝนกระหน่ำทำให้มีปริมาณน้ำในเขื่อนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและมันก็กำลังจะถึงจุดที่เขื่อนรับไม่ไหววรุณจึงเรียกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนมาช่วยกันแก้ไขปัญหาแต่พวกเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรไว้เลยแผนที่ก็ไม่มีแถมยังมาขออนุญาตระบายน้ำอย่างกระทันหันโดยไม่ได้แจ้งประชาชนล่วงหน้าซึ่งมันก็จะทำให้ประชาชนเดือดร้อนและเป็นอันตรายอย่างมากทางด้านเจ้าหน้าที่ก็แก้ตัวมาว่าการที่จะเปิดเขื่อนได้ต้องได้รับอนุญาตจากวสุเทพก่อนเมื่อวรุณได้ฟังเหตุผลสิ้นคิดแบบนี้เขาก็ถึงกับท้อใจแทนประชาชนที่มีเจ้าหน้าที่รัฐทำงานอยู่แต่ในกรอบไม่มีการวางแผนไม่มีความกระตือรือร้นแต่ในเวลานี้วรุณก็ยังไม่สามารถที่จะดุด่าอะไรได้มากเขาเลยโชว์การทำงานแบบคนรุ่นใหม่ที่มีบูรณาการให้พวกเจ้าหน้าที่ล้าหลังได้เห็นโดยเขาเลือกใช้โซเชียลมีเดียต่างๆในการแจ้งเตือนและขอความร่วมมือคนหนุ่มสาวให้ช่วยชาวบ้านอพยพหนีน้ำจากนั้นก็สั่งการรับมือกับมวลน้ำในระดับความรุนแรงต่างๆรวมถึงคำนวณเวลาที่น้ำจะท่วมในแต่ละพื้นที่จากนั้นก็สั่งการให้ทำห้องนี้เป็นห้องสั่งการและสั่งให้เจ้าหน้าที่ทุกคนห้ามกลับบ้านจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายในขณะที่ทุกคนกำลังทำงานกันอย่างวุ่นวายก็มีนักการเมืองแก่ๆยืนงงอยู่ว่าห้องสั่งการคืออะไรและตัวเองจะต้องทำอะไรบ้างหลังจากนั้นทุกช่องทางทั้งทีวีและโซเชียลมีเดียก็เผยแพร่ประกาศจากวรุณให้ทุกคนเตรียมพร้อมซึ่งมันก็ได้รับการตอบรับจากคนหนุ่มสาวเป็นอย่างดีความคิดแบบคนรุ่นใหม่สามารถบริหารจัดการปัญหาได้อย่างรวดเร็วทำให้ลดความเสียหายและความเดือดร้อนไปได้มากทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพจากการสั่งการของวรุณยกเว้นก็แต่เรื่องการแจกอาหารที่มันล่าช้าเนื่องจากพวกนักการเมืองมัวแต่คิดสติกเกอร์พรรคที่กล่องอาหารเมื่อวรุณรู้เรื่องเขาก็สั่งให้ลอกออกทั้งหมดแล้วก็รีบแจกจ่ายให้เร็วที่สุดทางด้านมาเฮนก็อยากกลับบ้านเพราะเป็นห่วงสวาตี แต่วรุณก็ไม่ยอมให้กลับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะใจดำไม่ห่วงสวาตีแต่เป็นเพราะเขาให้คนไปรับสวาตีไปยังที่ปลอดภัยไว้นานแล้วจากการร่วมมือกันของทุกฝ่ายทำให้พวกเขาสามารถผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ซึ่งมันก็ทำให้วรุณเหนื่อยจนเผลอหลับไปเลยแต่มันก็ทำให้ผู้ใหญ่ได้เห็นพลังและความสามารถของคนรุ่นใหม่ซึ่งในตอนนี้พวกเขาก็ยอมรับในตัววรุณแล้วว่าเขาสามารถเป็นมุขมนตรีที่ดีได้หลังจากนั้นวรุณและมาเฮนก็กลับบ้านมาพักผ่อนโดยการดื่มซึ่งวรุณก็ได้ชมเขาที่ไม่สูบบุหรี่สวาตีเลยฟ้องว่าเมื่อก่อนพ่อเขาสูบหนักมากแต่ก็เลิกได้เพราะรักครั้งแรกทางด้านวรุณก็อยากรู้จึงได้คะยั้นคะยอให้มาเฮนเล่าให้ฟังเขาเลยยอมเล่าโดยในอดีตสมัยที่ยังหนุ่มๆมาเฮนมักไปสูบบุหรี่และดื่มชาที่ร้านประจำจนวันหนึ่งเขาก็ได้เจอสาวสวยมาเล่นเทนนิสซึ่งมาเฮนก็ตกหลุมรักเธอทันทีจึงได้ยืนสูบบุหรี่รอจนเธอออกมาจากสนามจากนั้นเขาก็มารอเจอเธออยู่ทุกวันจนวันหนึ่งอยู่ดีๆเธอก็เดินเข้ามาหาในขณะที่มาเฮนสูบบุหรี่อยู่จากนั้นเธอก็ดึงบุหรี่ออกจากปากแล้วก็ทิ้งไปหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้คุยกันและเดินเล่นด้วยกันอยู่บ่อยๆซึ่งมาเฮนก็ได้เล่าเรื่องความสัมพันธ์นี้ให้เพื่อนฟังแต่หลังจากนั้นไม่นานพ่อของฝ่ายหญิงก็รู้เรื่องและได้มาขู่มาเฮนเรื่องชนชั้นวรรณะสามเดือนต่อมาเธอก็ได้แต่งงานกับคนที่มีวรรณะเดียวกันซึ่งมาเฮนก็ได้บอกกับเธอว่าลืมเรื่องของเราเธอไปแต่งงานกับคนที่พ่อเธอเลือกให้จะดีกว่าแต่สุดท้ายการที่มาเฮนตัดสินใจปล่อยเธอไปมันก็เป็นการทำลายชีวิตเธอเพราะหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้จากไปโดยก่อนเธอจะจากไปเธอก็ได้โทรมาหามาเฮนเป็นครั้งสุดท้ายวันต่อมาวองโทรมาบอกผลการตรวจสอบบัญชีของวสุเทพว่ามีเงินโอนเข้าจากบริษัทปลอมในปานามาอีกทั้งยังมีการโอนไปยังชาวสิงคโปร์คนหนึ่งเป็นประจำซึ่งเขาก็มีชื่อว่าโรเบิร์ตโดยเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับวงเงินผิดกฎหมายจำนวนมากมีการจัดตั้งบริษัทลวงๆเพื่อฟอกเงินและหลบซ่อนการตรวจสอบซึ่งในตอนนี้โรเบิร์ตก็เป็นผู้ดูแลบัญชีของวสุเทพอยู่ดังนั้นหากจับชายคนนี้ได้ก็จะทำให้รู้ทุกรายละเอียดเกี่ยวกับเงินแสนล้านในบัญชีแต่มันก็ไม่ง่ายเลยที่จะจับตัวโรเบิร์ตได้วรุณจึงเลือกที่จะตามสืบบริษัทลวงในปานามาเองโดยการส่งหว่องไปที่นั่นหลังจากนั้นใบก็เข้ามาบอกวรุณว่าไม่รู้ว่าวสุเทพจะฟื้นเมื่อไหร่ดังนั้นวรุณต้องลงสมัครเลือกตั้งเพื่อให้ได้เป็นผู้แทนจึงจะสามารถดำรงตำแหน่งมุขมนตรีต่อไปได้พอพรรคฝ่ายค้านรู้เรื่องนี้มันก็ได้เวลาที่พวกเขาจะปล่อยคลิปเพื่อลดคะแนนความนิยมของวรุณแต่วรุณก็ตอบโต้ด้วยการจัดฉากให้คลิปพวกนั้นเป็นการถ่ายหนังสั้นเกี่ยวกับการใช้ยาเสพติดโดยขอให้ผู้กำกับหนังมาช่วยพูดแล้วก็จ้างผู้หญิงคนนั้นให้มาบอกว่าเป็นนักแสดงในระหว่างที่วรุณกำลังหาเสียงอยู่นั้นน้องสาวก็โทรมาบอกว่าพอเริ่มรู้สึกตัวแล้วซึ่งวรุณก็ดีใจมากแต่อีกใจหนึ่งก็เป็นกังวลเพราะหากประชาชนรู้ว่าวสุเทพเริ่มรู้สึกตัวมันจะทำให้ประชาชนสับสนความนิยมในตัววรุณก็จะลดลงจนอาจแพ้การเลือกตั้งวรุณจึงสั่งให้ทุกคนที่รู้เรื่องปิดข่าวนี้เอาไว้ หลังจากนั้นวรุณก็สามารถชนะการเลือกตั้งได้สำเร็จน้องสาวของเขาดีใจมากพูดอวดให้แม่ของเธอฟังยกใหญ่จนทำให้วสุเทพได้ยินและเขาก็ได้ฮึดสู้ตื่นขึ้นมาเพราะหวงตำแหน่งของตัวเองที่กำลังเสียไปให้กับวรุณที่ในตอนนี้วสุเทพคิดว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆทางด้านวรุณก็ไม่กล้าไปเยี่ยมพ่อเพราะเขากลัวมาเฮนจึงแนะนำว่าให้ไปจะได้รู้ว่าเขาคิดยังไงอยู่อีกทั้งหลังจากผ่านความเป็นความตายมาวสุเทพอาจเปลี่ยนไปในทางที่ดีก็ได้หลังจากนั้นวรุณก็ตัดสินใจไปเยี่ยมพ่อทางด้านวสุเทพก็ได้บอกว่าภูมิใจในตัววรุณอีกทั้งยังชมเชยที่วรุณชนะการเลือกตั้งและยังทำงานได้เป็นอย่างดีจากนั้นเขาก็บอกว่าอยากพักผ่อนอยากหยุดเล่นการเมืองและต้องการให้คนรุ่นใหม่อย่างวรุณขึ้นมาบริหารประเทศนอกจากนี้วสุเทพยังบอกว่าเรื่องที่วรุณปกปิดเรื่องที่เขาฟื้นมันก็ถูกต้องแล้วไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรหลังจากนั้นวรุณก็โทรไปบอกมาเฮนว่าพ่อเข้าใจและสนับสนุนผมพ่อเปลี่ยนไปตามที่คุณบอกไว้เลยแต่ทางด้านมาเฮนกลับบอกว่าคุณพลาดแล้วอย่าลืมสิว่าพ่อของคุณเคยเป็นดารามาก่อนตัดฉากกลับไปที่วสุเทพเขาโทรไปสั่งให้สมาชิกทุกคนมาหาในขณะเดียวกันหว่องก็เดินทางไปถึงปานามาเขาสืบจนได้รู้ว่าผู้จัดการตัวแทนบริษัทปลอมเป็นแค่หญิงสาวขี้เมาที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเธอเองมีเงินหลายล้านซึ่งหว่องก็ได้หลอกให้เธอโอนเงินไปยังบัญชีอื่นตัดฉากไปที่หมอดูซึ่งจริงๆแล้วโรเบิร์ตเป็นคนของเขาและที่สำคัญเขาคือคนที่พยายามล้างสมองวสุเทพด้วยคำทำนายต่างๆให้วสุเทพออกจากตำแหน่งเพื่อที่จะได้กำจัดวสุเทพและที่หมอดูทำแบบนั้นก็เพราะต้องการที่จะฮุบเงินทั้งหมดของวสุเทพแต่ในตอนนี้พวกเขาก็เจอปัญหาเพราะวสุเทพรอดจากระเบิดมาได้อย่างปาฏิหาริย์แถมในตอนนี้วรุณก็กำลังตามสืบเงินของพวกเขาอยู่หมอดูจึงได้ตอบโต้ด้วยการส่งคนไปตามจับวองพร้อมกับส่งคนไปจัดการคนรอบข้างของวรุณเพื่อเป็นการข่มขู่ซึ่งคนคนนั้นก็คือสวาตีจากนั้นก็ข่มขู่ให้สาวชาวต่างชาติไลฟ์สดแต่งเรื่องความสัมพันธ์และความขัดแย้งระหว่างเธอกับวรุณพร้อมทางพูดว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับเธอวรุณคือคนที่อยู่เบื้องหลังซึ่งหลังจากนั้นคนของหมอดูก็ฆ่าเธอทำให้วรุณกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมซึ่งอธิบดีกรมตำรวจที่เป็นคนของวรุณก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เนื่องจากเขาถูกสั่งย้ายด่วนแสดงให้เห็นว่าหมอดูคนนี้มีอำนาจมากหลังจากเรื่องของวรุณเกิดขึ้นได้ไม่นานวสุเทพก็ออกมาให้สัมภาษณ์ขอโทษและพร้อมที่จะแก้ไขความผิดพลาดในครั้งนี้ด้วยการถอดถอนวรุณออกจากตำแหน่งและให้คนในพรรคมาเป็นแทนซึ่งถ้านับจากความสามารถและความอาวุโสแล้วคนคนนั้นก็น่าจะเป็นใบแต่วสุเทพกลับเลือกคนอื่นทำให้ใบไม่พอใจมากในขณะเดียวกันวรุณก็ต้องหนีจากการจับกุมซึ่งเขาก็ได้โทรไปขอความช่วยเหลือจากกลาซึ่งเธอก็พร้อมที่จะช่วยอย่างเต็มที่โดยวรุณก็ได้ไปขอที่ซ่อนตัวมือถือโน้ตบุ๊กและรถพยาบาลตัดฉากกลับมาที่วสุเทพเขากำลังหัวเสียที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถจับตัววรุณไว้ได้และเขาเรียกทุกคนมาที่นี่ก็เพื่อแจ้งเรื่องการถอดถอนวรุณผ่านการลงคะแนนไม่ไว้วางใจ ซึ่งเขาก็ได้สั่งให้สมาชิกพรรคทุกคนโหวตไม่ไว้วางใจ โดยวสุเทพจะแจกเงินให้กับสมาชิกพรรคและให้ไปเที่ยวพักผ่อนเพื่อเป็นการตอบแทน หลังจากคุยเสร็จใบก็คุยอยู่กับวสุเทพต่อ เพราะเขาไม่พอใจที่ไม่ได้รับตำแหน่งแทน แต่วสุเทพก็ไม่สนใจอะไร เขายังคงยืนยันการตัดสินใจของเขาตัดฉากไปที่วรุณ ในตอนนี้เขาได้ที่หลบซ่อนแล้ว ซึ่งมันก็เป็นที่ที่ตำรวจไม่มีทางมาหา เพราะมันเป็นบ้านของหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน ทางด้านสวาตี ในตอนนี้ก็ได้รับการรักษาเป็นอย่างดี อีกทางด้านหนึ่งหว่องก็สามารถหนีจากการจับตัวมาได้สำเร็จ ส่วนหมอดูและโรเบิร์ตก็กำลังเจอปัญหาใหญ่ เพราะทางพรรคโทรมาถอนเงินสำหรับนำไปล็อบบี้สสในการลงคะแนนไม่ไว้วางใจ ซึ่งพวกเขาก็ไม่มีเงิน เพราะถูกหว่องล็อกบัญชีไว้ทั้งหมดแล้ว หมอดูจึงจะไปกู้เงินมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และจะส่งไปให้ทางรถ แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าวรุณได้ดักฟังบทสนทนาของพวกเขาทั้งหมด และได้โทรบอกให้ตำรวจไปหยุดรถบรรทุกคันนั้น พร้อมทั้งเรียกสื่อไปทำข่าว เพื่อป้องกันไม่ให้วสุเทพใช้อำนาจแทรกแซงการทำงานของตำรวจ ทางด้านวสุเทพจึงหัวเสียเป็นอย่างมาก จนต้องเดินทางไปคุยกับพวกสสที่รีสอร์ทด้วยตัวเอง ด้วยการใช้ทักษะการแสดงร้องไห้เรียกความสงสาร ทางด้านวรุณก็ดำเนินแผนการขั้นต่อไป โดยก่อนหน้านี้เขาได้แฮกกล้องวงจรปิด จนได้รู้ว่าใบไม่พอใจวสุเทพเป็นอย่างมาก วรุณจึงได้ใช้ใบเป็นตัวกลาง ที่จะคุยกับสสคนอื่นๆให้ลงคะแนนให้เขา โดยใช้วิธีเดียวกับที่วสุเทพจะทำคือการใช้เงิน ซึ่งเงินพวกนั้นก็เป็นเงินที่วรุณยึดมาจากวสุเทพ จากนั้นไม่นานก็มาถึงวันลงคะแนน เมื่อประธานสภาเห็นผลการลงคะแนน เธอก็ถึงกลับตกใจ เพราะมีคนลงคะแนนไว้วางใจให้วรุณมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คะแนน สร้างความเจ็บใจให้กับวสุเทพมากๆ เมื่อออกไปเห็นวรุณและมาเฮน เขาก็โกรธแค้นจนแทบเป็นลม วรุณและมาเฮนจึงเข้ามาช่วย ทันใดนั้นวสุเทพก็พูดขึ้นมาว่า นายมาช่วยวรุณก็เพื่อที่จะแก้แค้นฉันเรื่องในอดีตใช่ไหม ทางด้านมาเฮนก็บอกว่า แม้เขาจะเกลียดวสุเทพมากๆ แต่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะแก้แค้น ซึ่งจริงๆ แล้ว เพื่อนของมาเฮนก็คือวสุเทพ และวสุเทพก็คือคนที่แย่งคนรักของเพื่อน และแต่งงานกับเธอเพื่อหวังผลที่จะมีอำนาจบารมี ในการไต่เต้าตัวเองไปเล่นการเมือง ซึ่งวสุเทพก็รู้ว่าก่อนแต่งงานเธอมีใจให้มาเฮนพ่อแม่ของวรุณพูดว่า พ่อของเด็กคนนี้อาจเป็นใครก็ได้ทำให้วสุเทพคิดว่าวรุณเป็นลูกของมาเฮน แต่สุดท้ายมาเฮนก็ได้บอกว่าหลังจากเธอแต่งงาน พวกเขาก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย หรือก็คือวรุณเป็นลูกแท้ๆของวสุเทพ พอวสุเทพได้รู้ความจริง เขาก็ซึ้งใจมากที่มาเฮนยังอยู่เคียงข้างวรุณ ถึงแม้ว่าในอดีตเขาจะทำไม่ดีกับมาเฮนไว้มาก และในตอนนี้วสุเทพก็กลับใจ และพร้อมที่จะสนับสนุนให้วรุณได้เป็นมุขมนตรีรับใช้ประชาชนอย่างจริงจังและจริงใจ ส่วนหมอดูก็ถูกวรุณจัดสุดยอดทีมทนายไปฟ้องร้องเอาผิดให้ถึงที่สุด ตัวละครวรุณเป็นตัวแทนของคนที่ไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์ด้านการเมือง แต่เขาก็สามารถทำหน้าที่มุขมนตรีได้เป็นอย่างดี เนื่องจากเขามีใจที่อยากรับใช้ประชาชน ไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัว อีกทั้งยังมีความคิดแบบคนรุ่นใหม่ คิดนอกกรอบ ไม่ยึดติดกับการทำงานที่ล้าหลัง แอดคิดว่าคุณสมบัติที่นักการเมืองต้องมีเลยก็คือ การเป็นคนดี ส่วนเรื่องประสบการณ์และความสามารถนั้น ไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะเขาสามารถพัฒนาได้ทีหลัง แต่ถ้ามีอยู่แล้วมันก็จะดีมากๆเลย ส่วนนักการเมืองชั่วทั้งหลาย การที่คนเหล่านี้ไม่มีความสามารถก็เป็นสิ่งที่แย่และเลวร้าย แต่ถ้าพวกเขามีความสามารถ มันก็จะยิ่งเลวร้ายมากๆ เหมือนอย่างวสุเทพ ถ้าใครชอบหนังแนวการเมืองแบบนี้ บวกหนึ่งบอกแอดไว้ด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ